โอเคมาแล้วนะครับผมอ่าวันนี้เราอยู่เกม Line Rangers นะอ่าแล้วก็กลับมากันอยู่ที่ ไอ ดี สาม นั่นเอง ซึ่ง ไอ ดี สาม เราก็ มาเปิดกันอีกเช่นเคยนะอ่าเราก็ เออเดิมทีที่จะมาเปิดเนี่ยหลักๆคือเกียร์นะ แต่ถ้าหากได้ตัวแถมมาด้วยเนี่ยก็จะเยี่ยมไปเลยนะ ก็คือไอตัวล่มเนี่ยแหละอ่า เออ ไอตัวพระเอกรูโน่ไอดีหลักเราก็ได้ไปแล้ว แล้วก็น้องเอ่อ เอ่อน้องอะไรวะ ผมแดงๆอ่ะอ่ะ จำชื่อไม่ได้ <laughs> เออ ก็ได้มาแล้วใน ไอ ดี พิเศษนะ แต่แล้วก็จะมาตามหาไอ้เจ้า ตัวล่มกัน ถ้ามันได้นะ ถ้ามันได้ เออ ส่วนรอบนี้ถ้าบอกว่าดีไหม เออ เหมือนมันยังไม่ดีพอนะ เออ เหมือนรอบนี้มันจะยังไม่ดีพอ ส่วนเกียร์เนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาขายหรือเปล่าอะนะ เออไอ option ที่ห้าเนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อ่ะออป option ที่ห้า เออ ก็มีดีอยู่แหละเออ เกียร์เกียร์ที่ผมจะเปิดตอนนี้เนี่ยแหละนั่นก็คือไอ ไอชุดไอเจ้าล่มตัวนี้เนี่ยแหละ เอ่อที่มันมี stun นะเอ่อบวก stun เพิ่มขึ้นแต่เป็นธาตุไม้นะ เออ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะเปิดได้หรือเปล่า เออ อันที่จริงที่ผมอยากได้เนี่ยหลักๆนะ คือโดนแน่นอนมากกว่า ไอ ดี สามเนี่ย อ่า สุดท้ายแล้ว อันนี้สุดท้ายแล้ว ไม่ได้ก็ช่างแม่งแล้ว รอบนี้ ถ้าหาใครชอบก็ ก็เน้นเอาไว้สะสมเถอะ เออ ไอ้รอบนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เออ แต่ถ้าหากตัวเกมบัฟย้อนหลังเนี่ย เอ่อ ถ้าข้ามเดือนไปแล้วเนี่ย ก็คงรู้กันอยู่แล้วนะว่ามันจะเอาอัลกอริทึมกลับคืนมาน่ะ เออ มันก็จะกลายเป็นสถานะปัจจุบันนี้เนี่ยแหละก็คือ สถานะปัจจุบันมันดีแค่ไหนมันก็ได้แค่นั้นนั่นแหละ ถ้าหาก เอ่อ ถ้าหากเขาบัฟรอบนี้นะ เออ พอข้ามเดือนไปมันก็นั่นแหละ โดน nerf อ่า มันก็จะเรียกทุกอย่างคืนคืนไป ถ้าหากมัน buff อ่ะ เออ ขนาดเอ่อแลกตั๋วมาแล้วนะเนี่ย ยังไม่ได้เหรอ เออ รอบนี้แม่งน่าจะไม่ให้จริงว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะจะว่าไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช่ไหม โอ้โห ชัดเจน ดู ทุกคนดู แม่งเจ็ดดาว เออ อันที่จริงผมเปิดไปเมื่อกี้น่ะคือ มันเจ็ดดาวเลยนะ What อีหยังวะ เออ มางั้นเรามาเปิดเกียร์กัน เก้า อ่า รอบที่เก้าอันนี้ กดยกเลิกเก้าที มา ขอโดนแน่นอนหน่อย เอ่อ อันที่จริงผมไม่ได้หวังแปดดาวนะ ถึงหวังเนี่ยผมก็ไม่ค่อยอยากจะได้หรอกมั้ง เออ โดนแน่นอน โอ้โห ตกใจ แม่งเจ็ดดาว โอ้โห แต่เกียร์กบหาเอ้ย อ้าว โอ้โห ออกว่ะ ออก ออก ออกอยู่เว้ย เออ เออ ไม่ได้โดนแน่นอน แต่ได้ของดีว่ะ โอ้ เยี่ยมไปเลย โอ้โห อัปเกรดธาตุไม้ บวกสตันอะ เดี๋ยว ไอ ดี สามผมไม่มีธาตุไม้ ไอ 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 ดี สามผมไม่มีธาตุไม้ ก็ต้องหวังให้ได้โดนแน่นอนเหรอวะ ออกไหม มาหน่อยโดนแน่นอน ได้ไหม ขอหน่อย โอ้โห ไม่ออก โอ้โห ไอ้ได้มามันก็ดีอยู่เลยอะ แต่ ไอ ดี สามมันไม่ควรจะดีใจอะ คือแบบ ไอ ดี สามผมไม่มี ธาตุไม้ เออ ผมก็นึก นึกออกแล้ว ไอ ดี สามผมไม่มีธาตุไม้ เฟรุนฟรีเลน ธาตุเอ่อ ไฟน้ำ โอ้โห แล้วก็ธาตุมืด โอ้โห เพื่อ ควรจะดีใจหรือเสียใจดีเนี่ย โอ้โห เออ สรุปมันควรจะดีใจหรือเสียใจกันแน่เนี่ย โอเค บาย ไว้เจอกันใหม่นะ แม่งก็ ได้ถาดไม้มาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไว้ทำเพื่อ